สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มาดูครับ เกือบเสร็จแล้วนะวันนี้นะ จะเอาให้เสร็จแล้วเก็บงานครับ ไป มีช็อตไหมวันนี้มีช็อตเด็ดไหม พอพอพอ น่วมนะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูหน้างานขุด ขุดสระเก่าอีกแล้วครับเสี่ยหยวน พี่ร็อกในตำนานตอนนี้เป็นร็อกเล็กนะ ร้อยเจ็ดห้าครับ โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น แดดร้อนจัดเลยวันนี้นะ โน่นปลาดันเก็บงานมาตามมาเรื่อยๆนะ เติมครับเติมดิน ขับเจ้านิวฮอลแลนด์ เจ้าแน็กยังไม่หายนะ ขับมอไซค์ชนหมายังไม่ยังไม่หายเจ็บไหล่ <laughs> ปลาดัน เก็บงานเตรียมย้ายออกครับ เหลืออยู่นิดหน่อยครับ ไล่ขี้ตมออกนะ ตรงนู้นอีกหลุมหนึ่งนะหนู ขี้ตมครับ เสียแบงค์เสียแบงค์ มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะเสียแบงค์นะ อ๋อ โอ้เสียงเครื่อง แน่นดีนะคันนี้นะพาลูกชายมาอีกแล้วนะ มามามาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา เลี้ยงกองเลี้ยงกอง เทเลี้ยงกองเทเลี้ยงกอง โอ้นวมอยู่นะ ฝุ่นฝุ่น มาดูขึ้นไหม หก เอช ดี หนึ่งครับเครื่องยนต์ ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะ เอโอ้ยฝุ่น เต็มเต็ม เสียแบงค์ครับ อ่ะเสียหวานนะครับ มาดู มาดูมาดูมาดู ฮีโน่เมกา ตัวแรงตัวแรง มามา พอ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  หลบฝุ่นก่อนนะ วันนี้ไม่ขับเคี่ยวกันมากมายครับวันนี้ วิ่งระยะทางประมาณ สี่กิโลเมตรไปกลับได้เปล่า น่าจะได้นะ เอ ไปเรื่อยๆหมุนวนเรื่อยๆนะวันนี้นะโอ้ฝุ่น เปลี่ยนมุมกัน ปลาดันได้อยู่ข้างบนเลย นี่ ประจำการหน้างานโดยฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ ขับโดยน้องเปิ้ลน้องเปิ้ล เอ้ ไล่ไปเรื่อยๆนะขี้ตมนะ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าจะเอาหน้าดินปูอีกนะ โอ้โห อ่ะ เข้าหน้างานมาแล้วครับ พระเอกประจำทีมงาน เอ็ม สิบแปด ปาทิ้งสับระเบิด เอ ระเวงระเวง <laughs> มีระเวงมีระเวง เอามาเลยมาเลย มามามา มามา มามา ไปไหนเนาะมาดิ ไปไหนไปดู เอก <laughs> เออคุณปูสุดรอ จุดกำเนิดของฮีโน่ เอส เจ็ดร้อยเริ่มมาจากนี่ครับ เอ็ม เอ็ม Super Power เอ็ม สิบแปด โอ้ยฝุ่นตรบ เอ้ลากหลุดลากหลุด จวดจาดฟาดบึ้ม จวด โอ้ เอ้ไล่มุมออกมาก่อนนะ เอาละ โอ้ยฝุ่นนะ นี่ อ่ะ ดูเหลี่ยมน้องเปิ้ล กรบให้มิด นี่ไล่ไปเรื่อยๆนะ เรียบร้อย ป๋าเจ๊กครับป๋าเจ๊ก เบิ้มประจำทีมงาน น้องเขียวมะนาวนะ เขียวมะนาวสุดหล่อ มาพร้อมความแรง เจ โอ แปด ซี ครับเครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้า นี่ อ่ะเอาลึกๆจัดให้ป๋าสักหลุมลึกๆ นี่ โบไม่ฮอนแต่ เบรกฮอน ไปเยก โอ้โห เยก เยก <laughs> ป๋าป๋า เอ้ คลิปช่วงนี้ก็เป็นการทำงานครับของทีมงานปาริเรานะ อยู่กับทีมงานครับ เอ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่น อ่ะเสียบเป้ยครับ จอมระเวงมาแล้วนะ มาดูมาดู มาดูจะเกรงๆว่ารอบนี้จะไม่ไปโบกท้ายให้นะจะชี้ให้จุดลงนะ <laughs> เสียบเปยโอ้ได้ก้อนใหญ่มานะ <laughs> มาแล้วมองเหลี่ยมแล้ว มองเหลี่ยมมันใช่ไหมหนู นี่ เอา ถึงหน้างาน เป็นที่เรียบร้อย เอาละเอาละ โบกให้ดีกว่า <laughs> จวดเลย เอียก เอียก <laughs> กระโปงเกือบถึงโปงเกือบถึงดินแล้วนะ แต่แรงนะกันนี่นะเอาไม่อยู่ครับ นี่แรงนะสองร้อยเลยห้าแรงมาครับ ไอ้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  เรียบร้อยครับผม อ่าโอเคครับผมสำหรับแค่นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับแค่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ